สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสยบทุกข่าวเมาส์นางเอกช่องสามถูกแฟนไฮโซตระกูลดังขอแต่งแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตาความสัมพันธ์อย่างมากว่าจะไปกันรอดไหมจะเลิกกันหรือเปล่าสำหรับความรักของนางเอกสาวลูกครึ่งแพทริเซียกู๊ดกับนักธุรกิจตระกูลดังโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์แต่ทั้งคู่ก็ยังจูงมือฝ่าฟันอุปสรรคจวบจนวันนี้คบหาดูใจกันมานานกว่าสามปีแล้วล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า สาวแพทริเซียได้ประกาศข่าวดีผ่าน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมโชว์แหวนบนนิ้วนางข้างซ้ายที่ไฮโซโน้ตคุกเข่าขอแต่งงานแล้วเรียบร้อยโดยเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า The next chapter of our life สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาร่วมยินดีกับว่าที่บ่าวสาวคนใหม่ของวงการบันเทิงอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ